สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR ครับผม วันนี้ผมอยู่กับช่วงรถบ้านฝากขายอีกสักหนึ่งคันนะครับ รถบ้านฝากขายจาก เอฟ ซี ช่อง IZE USED CAR นะครับผม เราขอเป็นสื่อกลางในการนำเสนอรถยนต์ดีๆนะครับผมที่ลูกค้านำมาฝากขายจะได้ราคาดีกว่าไปขายเต็นท์นะครับ และไม่มีช่องทางในการขายเองนะครับผม คันนี้แบรนด์จาก Honda Honda Civic นางฟ้าหรือ Civic FD นะครับ ปี สองพันเจ็ด เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับ และที่สำคัญคันนี้ยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับผม รถที่นำมาฝากขายนะครับ เราตรวจสอบตรวจสอบเช็คทุกอย่างให้เท่านั้นนะครับ แต่ไม่ได้เก็บงานใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ รถคันนี้นะครับ สีสันมีริ้วรอยบ้างนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ชิ้น แต่พี่ๆ เอฟ ซี ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ยังมีประกันชั้นหนึ่งให้ท่านได้ไปเคลมสีนะครับ หรือจะท่านจะเคลมทั้งคันเลยก็ว่าได้นะครับ ยังมีประกันชั้นหนึ่งให้อยู่นะครับ รถอายุขนาดนี้มีประกันชั้นหนึ่งหาค่อนข้างยากแล้วนะครับ เพราะส่วนใหญ่นะครับ บางท่านไม่เหลือประกันหรือเหลือประกันชั้น สาม ชั้น สอง บวกเท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งลายแบบซามูไรยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ เส้นดอกหนาๆ ยังใช้งานได้อีกหลายกิโล แล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อ และเป็นดิสเบรกแต่งด้วยนะครับผม ลูกชายแกไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ จึงนำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ที่อยากจะได้เอาไปใช้งานนะครับ ราคาแสนต้นๆเท่านั้นได้รถปี สองพันเจ็ด แบบ เอฟ ดี กว้างขวางนั่งสบาย ช่วงล่างนุ่มๆนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ตรวจสอบพบเจอ ให้นะครับว่าไม่เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตรวจสอบพบเจอว่าไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำเป็นจมน้ำหรือสวมทะเบียนแต่อย่างใดเลขเครื่องเลขตัวถังตรงหมดนะครับผมนี่นะฮะ ด้านในกว้างขวางนั่งสบายเป็นเบาะหนังนะครับผมสภาพดีไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผมเจ้าของเก่าทำหนังมาเป็นอย่างดีลงตัวสปอร์ตนะครับผมดำตัดด้ายแดงนะครับ สวยงามลงตัวนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับผมตามสไตล์ของ เอฟ ดี นะครับผม รถโดยรวมคันนี้นะครับ ถ้าเอาไปใช้งานบางท่านถามว่าต้องเก็บอะไรนะครับผมอาจจะมีสีเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่เคลมประกันชั้นหนึ่งได้นะครับ ช่วงล่างก็อาจจะไม่ได้นุ่มเหมือนรถเดิมๆนะครับ เพราะว่ามากับล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับผมนี่นะฮะเจ้าของเก่าดูแลอย่างดีนะครับ นี่นะฮะพวงมาลัยนะครับ ก็มีแอร์แบ็กฝั่งด้านข้างก็มีแอร์แบ็กนะครับผมและก็ยังแต่งเป็น Kevlar มาให้ด้วยนะครับ ถือว่าลงตัวแบบสปอร์ตนะครับวัยรุ่นนิยมมากนะครับ รุ่นนี้เอาไปแต่งยังไงก็สวยนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ใช้น้ำมันล้วนนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมคันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมา สามแสนสองหมื่น กว่ากิโลนะครับ สามแสนสองหมื่น กว่ากิโล แต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไมล์นี้เป็นไมล์เป็นไมล์แท้ๆเดิมจากโรงงานนะครับ แต่เครื่องยนต์นะครับ แต่เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์และเกียร์นะครับ เจ้าของเก่ายกของเชียงกงใส่มาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมลงเล่มเรียบร้อยแล้ว สามารถโอนขนส่งได้ทั่วประเทศไทยแน่นอนนะครับผม ได้เครื่องใหม่ไปสำหรับรถปีเก่าถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนเครื่องเอง แล้วก็เป็นเครื่องที่ใช้มาน้อยจากญี่ปุ่นนะครับ เครื่องที่ใช้มาน้อยนะครับ เลขไมล์นะครับ สามแสนสอง จริง แต่เครื่องนะครับใช้มานะครับ คาดว่านะครับส่วนใหญ่เครื่องญี่ปุ่นใช้ไม่ถึงแสนโลนะครับผมใช้ไม่ถึงแสนโลนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูนะครับผมด้านหลังก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะตามสไตล์ เอฟ ดี อยู่แล้วนะครับผมนี่นะฮะ ด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้เยอะตามสไตล์ เอฟ ดี นะครับผมซอกซ้าย ซอกขวาเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีรอยชนนะครับผมนี่นะฮะ หลุมอะไหล่สวยงามนะครับยางอะไหล่แม่แรงต่างๆมีมาให้ครบด้วยนะครับผมนี่นะฮะสวยงามจริงๆนะครับผมได้รถดีๆไปใช้งานนะครับในราคาแค่แสนต้นๆมีประกันชั้นหนึ่งได้เครื่องใหม่เกียร์ใหม่ลงเล่มเรียบร้อยสามารถโอนขนส่งได้ทั่วประเทศถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากุญแจมีเป็นแบบรีโมทมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม ออปชั่นสิ่งอำนวยความสะดวกมีให้ครบครันเลยนะครับทั้งระบบความปลอดภัยอย่างดิสเบรกสี่ล้อแอร์แบ็กสองใบนะครับปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม นี่นะฮะเครื่องเดินนิ่งเรียบแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับผมสวยงามแน่นอนอยากซื้อให้ลูกให้หลานในราคาแสนต้นๆดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เขาขับให้เขาขี่แน่นอนนะฮะ นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับผมนี่นะฮะห้องเครื่องสะอาดสะอ้านซอกซ้ายซอกขวาเดิมจากโรงงานนะครับฝากระโปรงก็เดิมจากโรงงานนะครับสวยงามนะฮะนี่นะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมราคานะครับลองเปรียบเทียบในตลาดดูก่อนได้เลยนะครับผมไฟหน้าทั้งสองข้างนะครับเขาเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ด้วยใสกิ๊กๆเลยนะครับสวยงามสว่างแน่นอนนะครับขับขี่ตอนกลางคืนนี่สว่างจับใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งในส่วนของตัวรถแล้วไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับภายในกว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ Civic เอฟ ดี นะครับผมกว้างขวางจริงๆนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำลมนี่เย็นปะทะตัวทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับที่สำคัญอากาศเมืองไทยตอนนี้กำลังร้อนนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับอาจจะเป็น heat stroke ได้นะครับแต่ขับรถยนต์นะครับกันแดดกันฝนสบายๆนะครับและเป็นรถปีใหม่ๆที่วัยรุ่นยังนิยมใช้งานอยู่ด้วยนะครับกับ เอฟ ดี นะครับผมราคาเราตั้งเบาๆไปเลยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทลองเปรียบเทียบราคาในตลาดดูก่อนได้นะครับผมรถบ้านฝากขายคุณจะซื้อในราคาที่ถูกกว่าตลาดแน่นอนเพราะว่าผมจะขายถูกกว่าตลาดเพราะว่าผมไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นขายตามสภาพและผมก็ไม่ได้ลงทุนเพราะว่า เอฟ ซี เอามาฝากขายขอแค่ค่าดำเนินการผ่านหน้าร้านเท่านั้นเองนะครับต่อรองได้พอเล็กน้อยนะครับต่อรองได้พอเล็กน้อยนะครับเพราะว่าผมจะได้เหลือค่าขนมนะครับเอาไปให้เลี้ยงทีมงานแล้วก็ไปหารถดีๆนะครับในการดำรงชีพนะครับเพื่อ เอฟ ซี ต่อไปนะครับได้รถดีๆไปใช้งานกันนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมโดยรวมขับขี่โอเคนะครับผมนี่นะฮะขับขี่โอเคศูนย์เสริญโอเคนะครับผมได้ยางใหม่ได้รถที่มีประกันชั้นหนึ่งไปใช้งานผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับการลงทุนแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทได้ Civic เอฟ ดี ไปนะครับผมในปี สองพันเจ็ด นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมใครชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับยกหูได้นะครับมัดจำได้มัดจำเรามีบริการสไลด์ออน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่ไม่ไกลเราส่งฟรีอยู่ไกลเราส่งคิดค่าส่งตามจริงนะครับผมนี่นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย ฝากถึงคนที่มาป่วนช่องเรานะครับ ช่วงนี้ขอไม่ด่านะครับผมเพราะว่ามีพี่พี่พี่ เอฟ ซี ที่กรุณาเราเตือนผมมานะครับ ก็พูดจาดีๆหน่อยโอเคนะครับผมก็ถ้าพูดจาไม่ดีก็ขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ คนที่จะมาป่วนมาปั่นเรื่องเราคงราคาอะไรนะครับ ขอให้คนที่ซื้อใช้เป็นคนตัดสินใจเองดีกว่านะครับ ถ้าเขาพอใจในราคาพอใจในสภาพ ผมลดได้ผมลดให้ เขาก็มีเอาไปใช้งานเขาก็ happy ทั้งคู่นะครับผมนี่นะฮะฝากกันด้วยด้วยครับกับ Civic FD ปี สองพันเจ็ด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทขอบคุณครับ